สวัสดีครับพบกับช่องเราต้องทิทา
อะไรครับ พบกับช่องน้องคนจริงใจ
วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะครับ
ตามมาค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีมะละกอนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งนะครับเราทำแบบไม่เผ็ดนะครับแล้วก็มีมะเขือเทศด้วย
อืม ครับ แต่ไม่มีพริกนะครับ
และ
แต่ไม่มีพริกนะครับ
แล้วก็มีข้าวปุ้นนะครับ แล้วก็มี
นี่ขอบคุณใช่
แล้วก็มีมะนาวนะครับนี่มะนาว
แล้วก็ม
แล้วก็มีน้ำปลา
ี
น้ำมะนาว แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีมะเขือเทศ
เออ
แล้วก็
ก็มีอะไรอ่ะ
นี่ถ้าอันนี้คือปลาร้านะครับ ถ้าเป็นแม่ผมขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นผมผมไม่ไหวครับ
ผมไม่ไหวครับ
เรามาเริ่มทำกันเลย
ไม่ชอบกิน
วักเข้าไป
วัก วัก
อ่า อะไรอ่ะ
อะไรนะ
โอ้ยพอดีฝนตกก็เลยย้ายมาตามในบ้าน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
เลย
ตอนแรกเราจะมาช่วยใส่มะละกอกันนะคะ
น้ำตาลนะ
มายกแก้วก็ใส่น้ำตาลต่อเลยนะครับ
น้ำตาลน้อย
น้อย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  พอเอาน้ำตาลนะครับ โอเคใส่ใส่เลยครับ เราจะตำเลยนะครับ
โอ้โหเลยน้ำตาลไปหมดแล้ว
แล้วก็ใส่กุ้งเลยครับ ใส่กุ้ง เป็นกำเลยครับกำเรือ กำเดียวนะครับ
กำ
กำกำเป็นกำเลยครับ ตามกำไม่ใช่ครับ ตัวกำอย่างนี้เลยกุ๊กอย่างนี้เลย พอมาใส่เลย ห้ามเอาอีกนะ เราก็จะใส่มะนาวใส่เลย
ให้มะนาววันไหนให้เอาให้
ไม่ใช่เอาช้อนนี้ตักใส่มะนาวนิดเดียวนะ
มะนาวเหรอ
นิดเดียวใส่ เอ๊ เราก็จะ
ใส่น้ำตาล
ใส่ใส่มะเขือเทศลูกนึง
มะเขือเทศลูกหนึ่งนั้น
อันนี้ ใส่ หยิบมาเลยอันไหนก็ได้ เละไม่เป็นไร พอดีได้เจอมะเขือเทศเละนะคะ ใส่เข้าไป พอนะ ยกเลยใส่น้ำปลา ใส่เลย
อืมแล้วบอก
ใส่ในโคกอะ ใส่ปุ๊บวาง โอเค แล้วก็ เออ แล้วก็จะตำเลย นี่
จะได้ยังเนี่ย อืมอืม
ตำเลยนะครับ
เรา
นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แล้วใส่มะนาวเพิ่มหน่อยเมื่อกี้นิดเดียวเองมา
ได้ได้เลยจัดให้
อืมตักเลยทีเดียวนะ ส้มตำของผมเสร็จแล้วเราจะมาเริ่มกินกันเลย
แม่เรายิ้มแม่บอกว่า
น่าทานมาก ผมตำเองกับมือนะคะ
แม่เรายิ้มบอกว่าไงนะ
อืม อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยมากครับ ผมอิ่มแล้ว และเมนูส้มตำของผมจบแล้ว อยากให้ต้องกินอะไร หรือว่าทำอะไร คอมเมนต์ใต้ล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ครับ